คอลลาเจนรังนกแจ่มใสนะครับบอกเลยว่ามากับแพ็กเกจใหม่นะครับนี่ห่อใหญ่ๆแบบนี้นะครับเพิ่มปริมาณแต่ไม่เพิ่มราคานะครับผมเอามาแจกให้ฟรี ฟรีไปเลยครับคุณพ่อคุณแม่ครับบอกเลยนะว่าในนี้นะครับมีถึงยี่สิบซองด้วยกันนะครับโอ้โหเพิ่มคอลลาเจนทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ในห่อใหญ่ๆนี้นะครับมีมากถึง หนึ่งแสน มิลลิกรัมด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นยี่สิบห่อคุณกินได้เพลินๆเลยล่ะครับคุณแม่คุณพ่อจ๋าเพราะฉะนั้นโปรดีๆวันนี้เราจัดให้ซื้อหนึ่งแถมไปถึงสองด้วยกันจ่ายเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นสามร้อยเก้าสิบบาทคุณจะได้อะไรบ้างคุณจะได้คอลลาเจนไปหนึ่งกระป๋องนะครับมีสิบห้าซองอยู่ในนั้นแล้วแล้วก็ยังได้คอลลาเจนอีกหนึ่งห่อฟรีๆไปเลยนะครับห่อใหญ่ๆแบบนี้อีกยี่สิบซองด้วยกันนะครับแล้วก็มีกิงโกะใบแปะก๊วยอีกหนึ่งกล่องด้วยกันกินเสริมเพิ่มสมาธิเพิ่มความจำของเรานะครับคุณแม่คุณพ่อครับจ่ายเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองต้องรีบนะอย่าปล่อยเอาไว้นะครับถ้าเกิดว่ากระดูกเราดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนั่นหมายถึง